บวนรถไฟ เป็นพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่และห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด จึงขอให้ผู้โดยสารทุกท่านโปรดงดสูบบุหรี่และห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดบริเวณภายในอาคารสถานีรถไฟตลอดจนบนชานชาลาและบนขบวนรถไฟ เพราะนอกจากท่านจะก่อความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้โดยสารท่านอื่นๆแล้ว ท่านยังอาจจะต้องได้รับโทษตามกฎหมายได้ ขอขอบคุณค่ะ
สแกนให้เรียบร้อยพี่ไปได้เลยครับ เบี่ยงขวาไปทางนอกครับ